โตเป็นเกย์ออโตเป็นเกย์ออโตเป็นเกย์เอ้าอะไร
เอากัดเป็นเกย์
เป็นไรโต เป็นไร แอลแอลแอลอยู่ได้ เฮ้ยใครมาเนี่ย ใครมาเนี่ย เฮ้ย นี่บ้านใครเนี่ยฮะ ไปละไปละ บ้านของพระเจ้ายังเข้าไม่ได้เลย ออโต้อยากเป็นอะไรมากที่สุดครับ
เกย์
<laughs> แล้วตอนนี้ไม่ใช่เกย์เหรอ โอ้ยค้างค้างค้าง
กัด
อะไร
ตอนนี้ห้ามลอยนะ
ทำไม
เราจะเล่น Hide and Seek
ไม่ พี่กันไม่เล่น
เย้ เรามาจากหลังคาแล้ว
มีอันเดียวพอ
เย้เราอยู่หลังคาแล้วเราอยู่หลังคาคุกแล้ว
อะไรนะ
เราอยู่หลังคาคุก
ไปทำไม
เอากระจกไอ้นั่นไง
ไปทำไม ไปแล้วเป็นเกย์อ่ะโอ้ไปทำไม
จุด
โอ้ย ออโต้เป็นเกย์
โอ้ย
โอ้ยเจ๊กดกระดิ่งทำไม กดทำโอ้ <laughs> ฆ่าแกะเลย ฆ่าแกะเลย ฆ่าแกะ แกะใส่ลุงโดนฆ่าแน่
ไม่
หมดคอก
กัดแล้วขอเปิดชื่อหน่อยดิ
ไม่
ทำไม
พี่กัดลืมวิธีเปิดชื่อ
ลืมวิธีเปิดชื่อ
ใช่พี่กัดจะยึดของโต้ให้หมด
ของ
เนี่ยของตรงเนี้ยที่โต้ตกปลาได้
ไม่
โอ้ยเต็มโอ้ไม้ทำไมเยอะจังอะโต้
เฮ้ยเราได้ปลาวัว
อ๋อ
ปลาวัว
อ๋ออยากฆ่าตัวนี้โอเคหิวใช่ไหม
ไม่หิว
หิวหิว
โอ้ย
ก็หิวไม่ใช่เหรอ
เราบอกว่าไม่ได้หิว
อุ้ย เหลือหนึ่งตัวแล้ว เหลือหนึ่งตัวแล้ว เหลือหนึ่งตัวแล้วรักษาดีๆ เป็นไร <coughs> เป็นไรโต้
น่าเศร้า
ทำไม ทำไม
พ่อกัดอ่ะ
อะไร
เดี๋ยวเราสร้างบ้านแกะให้
อ๋อเอ้ยห้ามสร้างบ้านไม่งั้น งั้นระเบิดแน่
โอ้โห
ไปอุดรูด้วยไปอุดไป จะไปไหม
ไปอะไร
ไปอุดรูด้วย เออทุบทำไมไปอุดรูด้วย ไปพี่กัจะส่งเสริมมาโต้ นี่ส่งเสริมมาโต้ปิ้วอ๋อ อุดรู
วางไม่ได้
อ๋อลืม อะไรอ่ะ
เราขุดไม่ได้
แล้วมาวางตรงนั้นทำไมอ่ะน้อง โอ้
น้อง
ก็น้องไงน้องโต้
น้อง น้องอากาศ
อ๋อ อ๋อ เอาอยู่ไหนอยู่ไหนแกะอยู่นี่นะ
ไม่ไม่ไม่เรา
จำไม่ได้หรือไงว่าแกะอยู่กับพี่กัสอะ
พี่อากาศ
เออ
วิว
ต่อไปนี้เรียกพี่กัสว่า
พี่อากาศ
เออ
พี่ชายอากาศ
เออแบบนั้นก็ได
พี่สาว
้ อ้าว
พี่ชายอากาศ
แกะโดนขัง
กัด
หืม
มานี่หน่อยฮะ
แกอยู่กับฉัน
โอ้โห แกะไม่ส่งแกะมาส่งแล้วเหรอ
อืม
แต่ต้องการอีกตัวหนึ่ง
เพื่อ
แล้วก็บอกว่ามันมี6 อันแต่ว่าจริงๆมัน แต่ว่าเวลาส่งมันมี5 ตัว
เอาเชือกไป
Thank you เอา เราลิสแค่ตัวเดียว
อะไร
เราลิสแค่ตัวเดียว
เอาไปทำไมหลายตัว
อันลิส กัด
ฮะ
อยากกินไก่ KFC ป่ะ
ไก่อะไรนะ
ไก่ KFC ที่ไหมครับ
เนี่ยอยากกินไก่เนี่ยอยากกินไก่ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ไหน
เนี่ยอยากกินไก่
เราไม่ใช่ไก่
กลายเป็นไก่อีกแล้วนะโต้
หืม
ออโต้กลายเป็นไก่
ก๊อก
กูกู
ก๊อกก๊อก
อะไรก็อะไร นี่แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวหมู่บ้านมาทำงาน
ก๊อกก๊อก
รู้หรือเปล่าเนี่ยงานอะไรเนี่ยฮะ
ฮ่าฮ่า
วันนี้เรามารีวิวงานของโต้นะครับงานออโต้จะเป็นไง เฮ้ยตกปลาไม่ใช่ตกแซลมอน ดูดิปลามายัง เฮ้ยปลามาแล้วได้ปลาอะไรครับ ปลาหนุ่มนะ
ฮะ
<laughs> ตกปลาไปเถอะตกปลาไป
ไหนกัส
ตกปลาไป
แล้วก็จะเห็นว่าเรา
เฮ้ยตกปลาไปเถอะ
ได้ปลาอะไรเหรอ
ไม่ต้องก็ได้
อีกแล้วเหรอ
ว้า ตอนนี้บ้านเพื่อนก็จะเป็นแบบแหวกแนวหน่อยแล้วก็พื้นบ้านก็เฮ้ยเงียบไป
ฮะปลาปักเป้า
ก็จะเป็นพื้นบ้านเพื่อนก็จะเป็นงี้นะครับแล้วก็กระจกก็
เวอร์เลเจอร์
โคตรแปลกนะครับแล้วก็หลังคาก็ยังทำไม่เสร็จนะครับไม่มาเล่นสักทีนะ
เวอร์เลเจอร์สกิป
เงียบไป ไอ้นี่ไม่ทำงานสงสัยแกะอยากตาย
ไม่
ตอนนี้นะครับเราก็จะไปดูร้านซ่อมอาวุธ นะครับหรือร้านขายอาวุธนั่นแหละ จะแบบจะเป็นร้านสะสมหัวนะ หัวอยู่ไหน อยู่นี่นะครับทุกคน เป็นร้านสะสมหัวนะ เรามาทำแบบนี้นะครับทุกคน เราทำแบบนี้นะ ไปเจอมา เอาเก็บไปก่อน เอาไอ้พวกนี้เก็บไปก่อน สัมภาระ
เวอร์เลเจอร์สกิปงาน
มาครับโอ้เกม
ฮ่าฮ่า
โอ้แบบนี้เลยนะครับ
ฮ่าฮ่า
ดูชื่อแป๊บ ชื่ออันนี้มันคือ
ฮ่าฮ่าได้เวลากินปลา
โอเค อันนี้เขียนง่ายกว่าอีก แบบนี้นะครับ
ฮ่าฮ่าได้เวลากินปลา
ปึ๊บ แบบนี้
ฮ่าฮ่า
แล้วก็
ได้เวลากินปลา
<coughs> กินเถอะ หิวก็กิน แล้วก็
แต่จริงๆเราสกิปงาน
แบบนี้นะครับ
ฮ่าฮ่า
เดี๋ยว อ๋อเขียนทับไม่ได้อีก ทับอ๋อเขียนไปแล้ว อยู่ตรงนี้ไป แล้วก็ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ แล้วก็ เขียนชื่อผู้เล่นนะครับแล้วก็ เขียนเป็นอันนี้ ก็เอาไปสัก5 อัน ได้มาละ ออกก่อน โอเค พอเราได้มาปุ๊บ ปรับเป็นอันนี้แล้วกัน เฮ้ย ไม่ใช่ดิ อันนี้ แล้วก็ปุ๊บ อู้หู
ฮะ
โอ้ ของดี โอ้ โอ้ ของดี โอ้ย
เยอะเกินบล็อก diamond please
ไม่เอา
ผมถ้างั้น I am homeless
อะไรหนเลดอะไร
ก็คือแกไง ไม่รู้เหรอ
อู้อู้เต็ม เต็ม
เต็ม อะไร
เต็ม โอ้ <laughs> เต็ม เต็มครับ เต็ม โอ้ย ขี้ มันคือขี้ครับ ขี้เต็มตัว
14อันนี้ก็14
<laughs> ทิ้ง เอาไปทิ้งด้วย
อี
เอาไปทิ้งด้วย
อีกัดอยู่ไหน
เดี๋ยวทำที่ทิ้งขยะไว้ให้
อี
เป็นไง ขี้
ยังอีเอ้ย
ที่ทิ้งขยะอยู่ตรงนี้นะ
อีขี้เหม็น
เอาขี้เหม็น เดี๋ยว ที่ทิ้งขยะแบบกระบองเพชรดีกว่า
กระบองเพชรกระบองเพชร
ใช่ อันนี้ นี่ นี่
กัดแต่จริงๆแอสลอตออกัสมีกี่อัน มีกี่ตัว
มี500มีเท่าไหร่ก็ได้ สแลบอยู่ไหนอ่ะ ไม่ใช่สแลบ แท็บดอ นี่ไงทุกคน แท็บดอ เปิด นี่ขยะเสร็จแล้ว ใครจะมาทิ้งก็ทิ้ง นี่ขยะ ขยะ ถังขยะ เฮ้ย ถังขยะเสร็จแล้ว นี่ถังขยะ
ในทางขยะ
ใช้งานได้ดี ของเต็มตัวนี่
กัดอยู่ไหน
ก็อยู่นี่
ตรงไหนนะ
อยู่ตรงแถวแถวคุกเนี่ย
แถวแถวคุก
ใช่
อ๋อ
อย่าเพิ่งทิ้ง อย่าเพิ่งทิ้ง ยังไม่เสร็จ รอแป๊บนึง
เราไม่ได้ทิ้ง
อีกนิดเดียว จะเสร็จแล้ว
แป๊บเดียว
เมื่อกี้กดผิด นี่ เอา พี่กัดปิดฝาไว้อยู่นะถังขยะเนี่ย
เฮ้ thank you
เว้ยใครตอดเลย
ออกัส ดูมาจากไอ้นู่นข่าวเขาเหรอ
ไม่ใช่ ว้ายทิ้งก็ทิ้งไม่ลง <laughs> ทิ้งก็ทิ้งไม่ลง โอ้ยขยับมาอีกนิดนึง ขยับมาอีกนิดนึงทิ้งไม่ลงอ่ะเมื่อกี้อ่ะ ทิ้งไปเรื่อยๆโอเค ทิ้งไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดโอเค
หมด
ยัง
ฮะ
ไม่หมด ทิ้งสิ อยากให้มันเต็มตัวขี้แตกหรือไง
โอเค
ทิ้งไปทิ้งไปพี่กัดปิดแล้ว
ไม่
พี่กัดปิดแล้วพี่กัดปิดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว <laughs> เอ้า อะไรอ่ะขยับมา ขยับให้มันใกล้ๆถังขยะมันทิ้งไม่โดน ใกล้ๆเออ
เออ
เมื่อกี้พูดอะไร
แล้ว ก็หมายถึงเออ
อ๋อ เออ มันบังไหม ตรงนี้บังไหม ไม่บัง
การ์ดทำไม
แบบนี้แหละไม่บังเลย
การ์ดแล้วทำไมออกัสไม่ให้เราวางบล็อก
วางบล็อกเลย
วางบล็อก
บล็อกอะไรอ่ะ
บล็อกอะไรก็ได้ไง
อ๋อ ลืม
และขุด
แล้วจะวางที่ไหน จะวางที่ไหน
วางที่ไหนก็ได้ ระวางไม่ได้
วางทำไม วางทำไม
การ์ด
อะไร
วางบล็อกกากบาททำไม เราแค่อยากจะทำไอ้นี่อ่ะ
ทำอะไร
อันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อย
บาเรีย
บาเรีย
ไม่มีครับหอนโต้ไม่มี มันต้องใช้คำสั่งครับ
ใช้คำสั่งคืออะไร
ไม่รู้จักเหรอ
เดี๋ยว search ก่อน
เสิร์ชอะไร อ๋อ ใครทำ
Barrier
<laughs> แค่บาลียังเขียนไม่เป็นเลย เออ อู
Barrier
้
Barrier
เบอร์ล่ะเบอร์ล่ะเบอร์ล่ะ
กัดไม่อยากได้อันนี้เหรอ
ไม่เอา มีอยู่แล้วครับ ไม่อยากเป็นตุ๊ดครับ
ก็แค่เอาอันอื่นก็ได้
ไม่อยากเป็นตุ๊ดครับ นี่นี่นี่เดี๋ยวพี่กัดโชว์ของพี่กัดนี่นี่ แป้นพิมพ์เนี่ย เนี่ย ดูสิ
Barrier
ดู แป้นพิมพ์พี่กัดไม่ขึ้นเฉย นี่นี่นี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นี่ เป็นไง
อะไรต่อ
ดวงจันทร์เนี่ย
ไหน
ไม่ต้องดูดูไปแล้ว
สายรุ้ง
สายลุงตุ๊ดไงตุ๊ดตุ๊ดกับเกย์อะจะเอาไหน ตุ๊ดกับเกย์จะเอาไหนสายลุงอะ
ไม่สายรุ้ง
สายลุงตุ๊ดกับเกย์จะเอาไหน
สายรุ้ง
เลือก
สายรุ้ง
ไม่หมายถึงสายลุงอาจจะเป็นตุ๊ดแล้วก็เป็นเกย์เอาโต้จะเลือกกันไหน
สายรุ้ง
ไม่ใช่ คือออโต้มีสายลุงอยู่แล้ว แล้วสายลุงเนี่ย มันจะให้เลือกว่าจะเอาเกย์หรือตุ๊ด
เก
เออ ได้ตอบได้ โอ้ ลืมปิดฟาร์ม
โอ้กัส
หยัง
มันไม่มีอุกกาบาตแล้วเซิร์ฟคำว่าบี
มันไม่มีอยู่แล้ว เพราะว่าโต้ไม่ได้เป็นพระเจ้าเหมือนพี่กัดยังไงล่ะเออ
ใช่แต่คนเกมแล้วเราไม่ชอบอ่ะ
อะไรนะ
เล่น Roblox เลย
สมหน้า
ก็เราอยากได้บล็อกนั้นแล้วก็บล็อกไอรอนแล้ว
อา อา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  เป็นอะไร เป็นอะไร โอ้โหย อะ อะไร เป็นไรเป็นไร ร้องไห้มา อะไรนะ อยากมีสี่ขา <laughs> อยากมีสี่ขาเหรอ จะเอาอะไร
อยากมี infinity ขา
<laughs> อยากมีหลายขาเหรอ
ขี้
อยู่ดีๆก็อยากมีสี่ขาอ๋อขี้อะไร โอ้ นี่คือคลิปยาวคลิปแล้ว
ที่ฟินตี้ขาไง
โอ้ ไม่ ไม่เอาเนี่ย มาแล้วนี่ก็เป็นการ collab ผม What the fuck
เมโลมันนิโซ
โอ้ พูดอะไรเนี่ย นี่ก็เป็นการ collab น้องกับผมนะครับ เออ กดไลค์ให้ด้วยนะ เอาโตช่องชื่ออะไร
นิโซ
โตช่องชื่ออะไร
บาลาดีตาบิ
ไม่มี เออ เอาเป็นว่าน้องผมไม่มีช่อง เพราะว่าโดน YouTube แบนไปเพราะว่าเป็นเกย์นะหยอกไปทำคลิปมั่วซั่ว แล้วก็โดนแบน สมน้ำหน้า
ไปคลิป
สมน้ำหน้า
โล
สมน้ำหน้า อ๋อ อะไรนะ
จะเป็นลูก
อ้าว อยากโดนแบนใน Minecraft อีกทีไหม
ไม่เอากัด
อยากโดนแบนเอ้ย
แล้วก็บล็อกเอมเมอรัล
อะไร
ก็ไม่ให้บล็อก diamond แล้วก็บล็อก emerald
โอ้ my god พื้นที่เต็ม เดี๋ยวมาทุกคน โอ้